สวัสดีค่ะ น้องกีกี้นะคะ น้องกีกี้มาส่งเข้านอนนะคะ กีกี้สวัสดี กีกี้สวัสดีค่ะ กีกี้มาส่งพี่ๆเข้านอนนะคะ น้องกีกี้จะนอนแล้วนะคะ กีกี้สวัสดีกีกี้นอน น้องจะนอนแล้วนะคะ โอเค กีกี้จะนอนแล้วนะคะ ส่งกีกี้เข้านอนนะ กีกี้ก็จะนอนแล้ว พี่ๆก็จะนอนแล้ว โอเค ทักทาย พี่ๆทำอะไรอยู่ครับ ทักทายกันได้นะครับ ทักทายกันมาได้นะครับผม กินข้าวเย็นกันหรือยังครับ อากาศเป็นยังไงบ้างครับฝนตกไหมครับ ที่นี่ไม่ตกนะครับ ที่นี่แล้งมากเลย รอแล้วรอเล่า พี่กี้จะนอนแล้วนะคะ พี่ๆคะ พ่อพ่อแม่แม่คะ กี้จะนอนแล้วเด้อ โอเค โอเค ฝันดีนะครับสวัสดีครับ